ผ่อนแค่ สี่พัน กับรถ แรร์ไอเทม เป็นที่นิยมสุดๆ กับ Nissan March E Auto สองพันสิบแปด
สภาพนางฟ้าสุดโครงสร้างเดิมการันตีน็อตเดิมทั้งคัน ได้ปีใหม่ไมล์น้อยกับราคาสบายกระเป๋าแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มาดูกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนนะคะ คันนี้ภายนอกได้สีดำทรง ห้า ประตูแฮชแบ็กนะคะ สีดำเงามากปียังใหม่นะคะปี สิบแปด ดีไซน์ของมาร์ชเนี่ยต้องบอกได้ว่าจะคนละสไตล์กับแจ๊สเลยนะ เพราะว่าแจ๊สเขาจะเส้นคมชัดสไตล์เท่ๆ เหมาะกับวัยรุ่นผู้ชายเนาะ แต่ถ้ามาร์ชเนี่ยเขาจะเป็นกลมๆเนี่ยค่ะกลมไปหมดทั้งไฟหน้าแล้วก็ส่วนโค้งของเขาเนี่ยเส้นเขาจะไม่ได้ชัดแต่เขาจะเป็นความโค้ง ส่วนตัวถ้าเป็นผู้หญิงนะคะอย่างไมค์เนี่ยจริงๆไมค์ชอบมาร์ชมากกว่าแจ๊สอีกนะคะเพราะว่าน้องเขาจะน่ารักน่ารักที่สุดในบรรดารถอีโก้คาร์สมัยนี้แหละอ่ามาดูกันที่ยางบ้างนะคะ อย่างยางเนี่ยจะได้คันนี้เป็นได้ล้อกระทะนะคะ แล้วก็ยางเนี่ยเป็นปี ยี่สิบสอง แต่ดอกยังชาร์จอยู่เลยนะคะ ยังใช้ได้อีกนาน ป้ายภาษีนี่ค่ะ ยังใหม่มากอยู่เลยนะคะ หมด หกเก้า เลย เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างค่ะ มาอยู่กันที่ภายในแล้วนะคะนี่ค่ะเบาะผ้าสีดำเดิมโรงงานนะคะ ยังเต่งตึง ไม่เหี่ยวไม่ย่นเลยประหนึ่งไม่ได้มีคนนั่งนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูเวลาสตาร์ทเครื่อง เสียงสตาร์ทเครื่องยนต์ยังนิ่งอยู่เลยนะสตาร์ททีเดียวชึ่งติด ไม่มีเรื่องแบตเสื่อมแน่นอนอะทีนี้มาดูเลขไมล์กันบ้างเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเข้าศูนย์ตลอดนะคะ เช็คประวัติได้สวยๆเลยคันนี้ ไมล์ไม่เยอะเนี่ยค่ะแล้วดีไซน์ภายในเขาจะเป็นสีดำนะคะ รักษาง่ายพวงมาลัยยังสะอาดใหม่เอี่ยมอยู่เลย ตัวแอร์ก็เย็นฉ่ำนะนี่ไมค์เพิ่งสตาร์ทเมื่อกี้นะคะ นี่แอร์เย็นละแล้วดีไซน์ช่องลมแอร์นี่เขาเป็นกลมๆแบบนี้ว่าเหมือนเบนซ์หน่อยๆนะคะ คือจะไม่ได้โบราณแบบโตโยต้าอันนี้นี่ ตัวนี้ วิทยุคันนี้เนื่องจากเป็นตัว E นะคะ เพราะงั้นระบบแอร์แล้วก็วิทยุจะเป็นแบบ manual นะคะ จะไม่ได้เป็นดิจิตอลนะ แต่แอร์ก็เย็นฉ่ำคือถ้าใครมีงบประหยัดหน่อย ไม่อยากได้ตัวท็อปมากสุดเป็นรถคันแรกอยากซื้อให้ลูกขับเป็นคันแรกเงี้ยไม่อยากให้เร่งเครื่องซิ่งไปไหนมาก คันนี้เครื่องยนต์พันสองก็เหมาะมากๆนะคะ แล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายนี่ค่ะ ยางแท่นเครื่องไม่สั่นไม่อะไรเลยนะคะขับดีเนี่ยค่ะ โอเค แล้วก็ทางนี้ มีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะคะ สามารถเสียบชาร์จมือโทรศัพท์มือถือได้เลย ที่เก็บของมีให้มาทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะคะ นี่เลย เล่มคู่มือ อยู่ทางนี้ครบถ้วนนะคะ โอเค ไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ความกว้างนะคะ คือมันจะไม่ได้กว้างเหมือนพวกแคมรี่เอาผ่านอยู่แล้ว แต่ถามว่าด้วยรถราคาขนาดนี้แค่สองแสนต้นๆเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าไม่แคบแล้วนะคะ แล้วก็เพดานหัวไม้ก็ไม่ติดสูงร้อยหกสิบสามเนาะ แต่ว่าตรงเนี้ย จะไม่มีที่ใส่ของลงไปให้นะคะ อันนี้เป็นจุดติหนึ่งของนิสสันมาร์ชเนาะ แล้วก็ที่วางแขนเขาเนี่ยตรงเนี้ยจะไม่มีมาให้ จะไม่เหมือนพวกรุ่นอื่นๆ ส่วนตัวเบาะ อันนี้เป็นข้อดีของเขา เบาะเนี่ยจะสามารถพับแยกได้ สี่สิบ หกสิบ นะคะ เดี๋ยวไม้พับให้ดู นี่จึ๊บ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถเอื้อมมือเข้าไปหยิบของจากท้ายรถได้เลย เป็นรถขนาดเล็กกระทัดรัดที่ขับไปไหนที่จอดรถก็ถอยจอดง่ายนะคะ เหมาะกับ รถคันแรกของใครหลายๆคน โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่รถคันนี้ไม่สูงด้วยนะคะ เข้าที่จอดรถได้ทุกห้างแน่นอน นี่ไม่สูงกว่ารถเยอะมาก ร้อยหกสิบสาม ด้านหลังนี่น่ารักเลยนะคะ ดีไซน์มาได้ดีเลยทีเดียว ขับไปนานๆก็ไม่เก่า ด้านเปิดฝาท้ายขึ้นมานี่หัวน็อตเดิมนะคะ แล้วก็มีแผ่นปิดบังสายตาจากคนภายนอกนะคะ เผื่อเราวางกระเป๋าเข้าไป หรือว่าวางของมีค่าเข้าไป คนด้านนอกก็จะไม่สามารถมองมาทะลุกระจกได้เนาะ อันนี้เขามีสายห้อยมาให้ด้วย ทำให้เวลาเปิดฝาขึ้นมา มันเปิดอัตโนมัติดีมากๆ อ่า ถัดมาที่เก็บของนี่นะคะ กว้างระดับหนึ่งกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบได้ แต่ไม่ถึงขั้นสองใบนะคะ ถ้าต้องการสองใบก็อาจจะต้องพับเบาะลงไปเบาะนั่งแถวสองเนี่ยค่ะ มันก็จะจุได้สองสามใบเลย ส่วนตัวด้านใต้นี่มียางอะไหล่มาให้พร้อมอุปกรณ์นะคะ ครบถ้วน พื้นท้ายเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะคะ ไม่เคยเจาะอะไรทั้งนั้น การันตีโครงสร้างเลยค่ะคันนี้สวยมาก อ่า เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ห้องเครื่องนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆ เครื่องยนต์พันสองเบนซินนะคะ เติมน้ำมัน เก้าห้า เก้าหนึ่ง อี สิบ ได้นะคะ ไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็แบตเตอรี่นี่ยังได้ใหม่อยู่เลย คานเดินเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะคะ หัวน็อตนี่ยังเดิมๆไม่มีรอยขันเลย สติกเกอร์มอกตรงฝากระโปรงอยู่ครบทุกจุด เดี๋ยวไปดูโครงสร้างตามประตูกับฝาท้ายกันบ้างค่ะ ว่าจะเดิมขนาดไหน ดูรีวิวจบไปแล้วกับรถสภาพนางฟ้าสวยๆแบบนี้นะคะ รุ่นนี้เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ เป็นนิสสันมาร์ชหายากมากๆ นี่ตอนนี้เราเหลือแค่คันสุดท้ายคันเดียวแล้วนะคะ แล้วสภาพโครงสร้างเดิมๆ ไมล์น้อยปีใหม่แบบนี้ผ่อนแค่ สี่พัน เนี่ยไม่รู้ว่ารถหรือมอเตอร์ไซค์เนาะผ่อนถูกขนาดนี้ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นประหยัดมากๆ ใครสนใจอยากหารถคันแรกไว้ใช้นะคะ หรืออยากประหยัดนะค่าน้ำมันในช่วงนี้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆกับเศรษฐกิจแบบนี้ ใครสนใจรีบทักมาได้เลยค่ะ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่ หก ห้า หก ห้า หรือ แอดไลน์ mbcar dot official ด้านล่างนี้ได้เลย สามารถมาทดลองขับได้ที่หน้าร้านเราอยู่ถนนบรมราชชนนีติดกันกับสน.ตลิ่งชัน หน้าร้านเรามีรถให้เลือกให้ทดลองขับมากกว่าร้อยคัน เข้ามาได้เลยค่ะ ใครสนใจจะขายรถ เรามีบริการรับซื้อฟรีทั่วประเทศให้ราคาสูงไปซื้อถึงหน้าบ้านคุณเลย หน้าร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดเปิด เก้าโมงถึง หกโมงเย็นติดต่อมาได้เลยค่ะ ถ้ามาหลัง หกโมงโทรมานัดก่อนได้นะคะ ใครอยากดูรีวิวรถเข้าใหม่สวยๆ รุ่นอื่นๆ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ติดตามช่องของเราไว้นะคะ
การเดินทางมาหาเรา จากเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ตรงมาตามถนนบรมราชชนนี โค้งซ้ายมาตามถนนบรมราชชนนี ตรงไปอีก สองจุดห้า กิโลเมตร จะเห็นสถานีตำรวจ ตลิ่งชันอยู่ซ้ายมือ เลยมาอีก หนึ่งร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าถนนชิมพลี ถึงแล้วค่ะ โตโยต้าชัวร์ตลิ่งชัน